สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรากำลังอยู่กับรายการ Theempower คนดวงรวย รายการที่คนจะรวยต้องดูมาไขทุกความลับแกะร่องรอยความสำเร็จไปพร้อมกับเราสวัสดีครับสำหรับช่วงเปิดคนดวงรวยวันนี้นะครับเราจะพาไปพบกับ ซี อี โอ หนุ่มรูปหล่อแบรนด์ Win and Furniture ไปพบกับคุณพลอัตพลบุญเล็กครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ เนี่ยเราไปบวชเรียนอยู่ สิบสอง เดือนนะครับ คือ หนึ่ง ปีเต็ม
ครับ
ทำกรรมฐานสายสุปฏิปันโน พุทโธตลอดครับผม
คุณลิซ่านี่คุณลิซ่าพามาหาใครครับเนี่ย
เป็นหลวงพ่อหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ไม่กำลังกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องการวิปัสสนาแล้วนะแต่ว่าพอ
ค่ะ
ครับ
ผ่านมามีความรู้สึกว่าบุญเขาหนามากมันทำให้เขาแบบไปไวมากแล้วก็ตอนนี้เรียกว่าเรามีลูกค้าหรือว่าเขาเรียกตัวแทนเอเจนต์หรืออะไรนะคะที่แบบว่าทั่วโลก
ถูกต้อง ส่วนนี้เท่ากับว่าออกแบบเองทำโครงสร้างเองมีโรงงานเองด้วยเหรอครับ
ถูกต้องครับเพราะเพราะว่าของเราเป็น
ครบวงจรเลย
โอ อี เอ็ม Factoring นะครับ ก็คือเรารับผลิต Rebranding และก็เราทำสินค้าส่งให้ห้าง Home Pro เป็น vendor ของ Home Pro ด้วยครับ
อ๋อ
เก้าสิบห้า สาขาเลย ตอนนี้เรากำลังจะจะมีการเปิดสำนักงานใหญ่นะครับ
ครับ
บนพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ แล้วก็เป็นโชว์รูม หนึ่งพัน ตารางเมตร
ครับ
แล้วก็มี production ด้วย แล้วตอนนี้เรามีโรงงานอีกที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ
นะครับและลูกค้าสามารถตามผลงานได้ทางทางทางแฟนเพจ
้
Facebook นะครับผม และที่สำคัญคือเรารับผลิตสินค้า under brand ของลูกค้าที่ต้องการให้เราผลิต เราก็จะตีแบรนด์ของลูกค้าได้เลยทำแบรนด์ให้คนอื่นด้วยใช่ครับ
สร้างแบรนด์ได้ด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าคือแบบถ้าบุคคลภายนอกเนี่ยอยากจะเป็นนักธุรกิจที่เก่งแบบคุณพลเนี่ยก็สามารถที่จะให้คุณพลเนี่ยผลิตแล้วก็ภายใต้แบรนด์ของเขา
ถูกต้องครับใช่ครับ
น่าสนใจมาก
อืม
อืม
สรุปได้ว่านะครับตอนนี้นะครับคุณพลก็เรียกได้ว่ามากับดวงด้วยแล้วก็สายบุญด้วยเขาเฮงมากับดวงจริงๆแล้วเขาชอบตรงที่คำเขาบอกว่าล้มแล้วไม่เลิกตรงโน้นส่วนนี้สำคัญมากสุดท้ายแล้วอยากให้คุณพลสรุปแง่คิดนึงว่าคนที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบคุณพลจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือในใช้ในการให้คุณพลประสบความสำเร็จเหมือนตัวเราด้วยและนี่ก็คือสิ่งที่ชัดเจนมากๆสำหรับการประกอบธุรกิจที่ดีเลยสำหรับแบบต้นอย่างด้วยนะครับและนี่ก็คือช่วงเปิดชีวิตคนดวงรวยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณพลนะครับอรรถพลบุญเล็กมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ